ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้อง it.com นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอน วิธีการแทรกลายน้ำในโปรแกรม Microsoft Word ทั้งเวอร์ชัน2010 2013 2016 นะครับ โดยใน 2010 เนี่ยเมนูอาจจะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ 2013 แล้วก็ 2016 เนี่ย จะเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะใน 2010 เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ ก็การแทรกลายน้ำก็จะเป็นการแทรกตัวอักษรหรือว่ารูปภาพนะครับ ไว้ที่หลังเอกสารของเรานะครับ โดยจะเป็น ป้องกันการคัดลอกเอกสารของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นการระบุเป็นการแทรกลายเซ็นลงไปในตัวนะครับ เพื่อ ให้รู้ว่าใครเป็น คน ทำเอกสารนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากตัวอย่างนี้จะเป็นใช้ เวอร์ชัน2016 นะครับ เปิด Microsoft Word 2016 ขึ้นมานะครับ หรือจะเปิดไฟล์ Microsoft Word ที่มีอยู่ก็ได้นะครับ หลังจากเปิดขึ้นมานะครับ ให้ไปที่แท็บ Design นะครับ ที่แท็บ Design เนี่ย เราจะเห็น ในหัวข้อ Page Background นะครับ ก็คือเป็นพื้นหลังของกระดาษนะครับ แล้วเราจะเห็นwatermark ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปที่ watermark ก็จะเห็นรูปแบบการแทรกเอกสารต่างๆนะครับ ให้เราเลือกที่ custom watermark นะครับ ก็คือเราจะกำหนด ข้อความที่ด้านหลังเองนะครับ ให้คลิกที่ custom นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็น เดิมเนี่ยจะถูกเลือกที่ no อยู่นะครับ ให้เราเลือกที่ ตัวอย่างนี้จะเป็นเลือกใน text นะครับ เลือกที่ text watermark นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ จะเห็นใน field นะครับ บรรทัดที่เขียนว่า text นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ข้างบนเนี่ยจะมีให้เลือกภาษานะครับ เป็นภาษา ตามที่ต้องการนะครับ ตรงนี้เป็นคำที่มา เป็นคำค่าเริ่มต้นนะครับ ที่แอดมาให้ในโปรแกรมนะครับ จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็น มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ จะเป็นไทยหรือเป็นอังกฤษก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ของผมก็จะเป็นน้อง it.com นะครับ พิมพ์เป็น text ไป อันนี้จะเป็นฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ได้นะครับ ก็เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็อันนี้ไซส์นะครับ ก็อันนี้ ให้เลือกเป็น auto ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น color นะครับ เป็นสี เลือกสีตามที่ต้องการนะครับ อันนี้จะเป็น Layout นะครับ ในการวางพื้นหลังนะครับ ในการวาง ลายน้ำนะครับ อันนี้ก็คลิกที่ Apply คลิกที่โอเคได้เลยนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกที่โอเคเราจะเห็น พื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นลอง new เอกสาร new กระดาษขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะได้พื้นหลังมาเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นลายน้ำเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเวอร์ชัน2010 นะครับ ก็ที่เวอร์ชัน2010 นะครับ จะอยู่ที่แท็บ Page Layout นะครับ แท็บ Page Layout แล้วก็จะเป็นมี Page Background เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือก พื้นหลัง ลายน้ำตามที่เราต้องการ ทำเหมือนลักษณะเหมือนเมื่อกี้ครับ แล้วเลือก Custom แล้วก็ กำหนดค่าภาษาเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้แอดมินสอนวิธีการใช้งาน ในส่วนไหนนะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าเป็นการตั้งค่า Windows 10 Windows 8.1 Windows 7 นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปและอัปโหลดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปที่แอดมินอัปโหลดขึ้นมาให้นะครับ เพื่อจะได้ ไม่ตกข่าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ